สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ บุ๋มจะพามารดน้ำบักพริก อันนี้บุ๋มรดไปแล้วเนาะ เป็นต้นกล้าพริกขี้หนูหัวเรือพันธุ์ใหม่ มันบ่มีหม้องปลูกแล้วค่ะ มันหลายหลาย <laughs> แต่ก่อนนี่เพาะนึกว่า นึกว่าจะ อั่น บ่รอดเนาะ เพาะรอบสองนะคะ ก็เพาะเผื่อไว้หลายหลายนั่นล่ะ พอเพาะไว้หลายหลายแล้วก็บ่มีหม้องปลูกนู่น ก็ปลูกไปนู่นค่ะ พวกนั้นก็ใหญ่ก็ใหญ่บ่ส่ำกันดอกค่ะ ปลูกคนละมื้อ ปลูกคนละเดือน คือว่างยามใดก็ปลูกยามนั้น ส่วนที่เหลือ ส่วนที่เหลือนี่บุ๋มก็ได้เด็ดยอดไว้เลย เด็ดยอดไว้ค่ะ เขาจั่งบ่รั้ง เพราะถ้าเขา เราบ่เด็ดยอดเนาะ เขาจะรั้งต้น เขาจะแคะ แล้วเขาก็จะออกดอกเดี่ยวไปจั่งซี้นะคะ เกิดดอก เกิดดอกอยู่หม้องนี้น่ะ แล้วตรงนี้เขาก็จะบ่ให้กิ่ง บุ๋มก็เลยต้องเด็ด เด็ดยอดไว้ เขาจะได้ให้กิ่ง ออกกิ่งไว้ บัดนี้จะไปหาทางมาปลูกทางใดล่ะบาดนี้ หาดินไสมาปลูก หากระถางไสมาปลูก บุ๋มบ่ได้ปลูกลงดินเนาะ ปลูกลงดินมันดูแลยาก อีกอย่างหนึ่งดินมันก็บ่ดีพร้อม ดินมันเป็นดินทราย มื้อนี้บุ๋มจะพามารดน้ำค่ะ สายสาย เที่ยงแล้วเดะนี่ บุ๋มเห็นมันเป็นเหี่ยวเหี่ยว บุ๋มก็เลยอยากจะมารด เพราะว่าเรารดน้ำไว้ค่ะ บ่นั้นสายมาอีกนี่ แดดจัดจัดนี่ มันสิเป็นโรคคอพับลงเลยเดะค่ะ อากาศร้อนร้อนมันสิคอพับแห้งไปเลย แห้งต้นแห้งตายไป ปกติบุ๋มก็จะมาพรวนดินให้ ยิ่งต้นกล้าแบบนี้ที่เราอนุบาลไว้จั่งซี้ อนุบาลใส่ในกระถางหรือว่าใส่ในถุงเพาะ เพาะชำเนาะค่ะ สังเกตเบิ่งว่าต้นกล้า ถ้าเราบ่มีเวลาปลูกเนาะ เราก็ต้องพรวนดินหรือว่าเด็ดยอดไว้เลยค่ะ เด็ดยอดไว้ ส่ำนี้เราก็เด็ดยอดไว้แล้ว บุ๋มก็จักสิเอาไปปลูกหม้องใด เทิงแจกเทิงขาย แจกเพื่อนเพื่อน มันก็เบิดฤดูที่จะลงต้นกล้าแล้วเดะ เพราะว่ามันจะใหญ่บ่ทันแล้วค่ะ อีกสองสามเดือน เดือนใดวะ ธันวา มกรา กุมภา มีนา เมษา ก็สิมี เมษานี่ก็สิเริ่มหนาวแล้ว เริ่มหนาวอากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ เมษามานี่เราก็จะปลูกให้ทันเนาะ ปลูกให้มันทัน มันสิทันบ่ล่ะ พุ้นน่ะ เที่ยวถอนออกอยู่อากาศกัน เวลาร้อนๆมาจั่งซี้ใบมันก็ลวกแหมค่ะ เนี่ย บุ๋มก็ต้องเบิ่งอุณหภูมิพร้อมเดะ ก่อนที่บุ๋มจะเอาต้นกล้าออกไปปลูก เบิ่งอุณหภูมิบักพริกมันมักอากาศร้อนก็จริงอยู่ค่ะ แต่อยู่นี่น่ะมันร้อนจัดอีหลี ร้อนแผดเผาเนาะ แดดออสเตรเลียแหม ปลูกบักพริก นี่ปลูกบักพริกหน้าแล้งอะ หน้าแล้งอยู่นี่ก็คือหน้าร้อนนั่นแหละ ถ้าเป็นบ้านเฮาหน้าแล้ง หน้าแล้งมันก็หน้าหนาวเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันบ่มีฝนเนาะ อยู่นี่มันปลูกหน้าหนาวบ่ได้ เพราะว่าหน้าหนาวอยู่นี่มันมีฝน มันก็เลยต้องเลือกปลูกหน้าร้อนนี่แหละ รอดก็รอดตายก็ตายตั่ว บุ๋มบ่มีแหม คือบุ๋มปีนี้บุ๋มบ่ค่อยได้ดูแลปานใด คือต้นใดได้กินต้นใดสมบูรณ์บุ๋มก็ดูแลบำรุงไปจั่งซี้นะคะ พู้นกระถางบุ๋มก็เฮ็ดเป็นจุ่มเป็นจุ่มไว้อยู่ ต้นพริกก็หลายคัก จั่งบ่มีผู้อยู่ใกล้ใกล้บุ๋มแหน่เนาะ เอฟ ซี ผู้ใดผู้เพิ่นติดต่อมาจั่งซี้ทาง YouTube ผู้ใดอยู่ในรัฐเดียวกันบุ๋มก็ส่งให้ บุ๋มส่งให้ฟรีเด้อค่ะ บุ๋มส่งให้เพิ่นฟรีเลย แบบบ่ว่าจะเป็นพวกเมล็ดพันธุ์ผักต่างๆเนาะ บุ๋มส่งให้เพิ่นฟรีเลย ถ้าเกิดผู้ใดอยู่ใกล้ใกล้ก็มาเอาได้นี่จั่งซี้ ผู้ใดอยู่รัฐเวสเทิร์นออสเตรเลียรัฐเดียวกันหรือว่าอยู่ใกล้ใกล้หมู่บ้านบุ๋ม สะดวกขับรถมาเอาก็มาเอาโลดค่ะ เอ้อ ดีกว่าสิปล่อยมันถิ้ม สิปล่อยถิ้มบุ๋มก็คิดเสียดายจั่งซี้นะ บุ๋มก็ต้องได้จะได้ไปหา หาดินเด้อค่ะ หาดินหากระถางมาปลูก มันมันมี มันบ่มีหม้องไว้แล้วพู้น อั่น แปลง แปลงไอ้อิหยังพู้น แปลงไม้ทางข้างบ้านนั่นก็บ่ได้ซื้อดินมาใส่ มันบ่มีผู้ใดขนให้เดะ ลูกคนใหญ่บุ๋มเขาก็ไปอยู่ทางอื่นแล้ว มันไป ไปอยู่บ้านย่าไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วค่ะ ก็เหลือแต่บุ๋มกับลูกคนน้อยอยู่ กับแฟนอยู่ แล้วบุ๋มก็บ่ค่อยสำบายพร้อมเนาะ เจ็บออดออดแอดแอด อายุส่ำนี้เห็นจั่งซี้ขี้โรคแท้เด้อบุ๋ม ก็อยู่เมาะเมาะแมะแมะ ส่วนมากบุ๋มก็บ่ได้เข้าสวน คือแต่กี้เดะ แต่กี้บุ๋มแทบสิเข้าสวนทั้งวันเลยแหละ สู้แดด สู้คัก แต่ก่อนนี่ ยกนั่นยกนี่ เดี๋ยวนี้บ่ไหวแล้ว เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วเดะค่ะ เฮ็ดได้พอนิดนิดหน่อยหน่อย ยกเก้าอี้ไปนั่งหม้องนั้นนั่งมุมนั้นนั่งมุมนี้น่ะค่ะ แดด แดดอ่อนมา ตกสี่โมงห้าโมงมาแดดอ่อนบุ๋มก็ได้ไปนั่งอยู่ทางพู้น พริกต้นใด พริกที่บุ๋มทำคลิปปลูกไปน่ะมันตายนะ มันตายแดดมื้อนั้นอากาศร้อนมา มันตายหักพับลงเลย ก็ต้องได้ถอนออกสามกระถางแล้วบุ๋มก็ไปปลูกซ่อม เอาไปปลูกซ่อม อันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยงนี่ก็พริกกะเหรี่ยงค่ะ ฝากกันไปกระถางสีแดงๆนั่นเป็นพริกขี้หนูหัวเรือพันธุ์ใหม่ ถังขาวๆนั่นบุ๋มก็เอามาหมักขี้ม้านั่นล่ะ เอาขี้ม้านั่นล่ะค่ะมาบำรุง ขี้ม้าผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันก็ขยายออกยังบ่ทันแดงอยู่ เมื่อย นี่ล่ะบุ๋มก็มาบ่ค่อยได้ลงคลิปค่ะช่วงนี้นะ บุ๋มว่าสิมานั่ง นี่ดินมันแห้งเห็นบ่อากาศมันสิร้อนส่ำใดมื้อเช้าเดี๋ยวบุ๋มก็รดไปแล้วสายมานี่เที่ยงนี่ ดินก็แห้ง พยายามรดเช้าแลงนะอากาศเย็นร้อนร้อนร้อนจัดนี่ ร้อนแต่มีลมนะมันจะแห้งไว แต่มื้อใดร้อนบ่มีลมนะมันก็พอชุ่มๆอยู่เดี๋ยวผมจะมารดให้ดินมันชุ่มไว้ ดินปนทรายเนาะมันก็บ่ค่อยอันนี้ปานใด เดี๋ยวจะมารด เพราะว่าถ้าแดดส่องมาจั่งซี้ ตกบ่ายโมงมาแดดแดดมันสิส่องมาทางนี้เนาะ แดดส่องมาทางนี้ต้นกล้ามันก็สิ โอกาสรอดมันก็สิบ่อันนี้ปานใดนะคะแต่เราก็สิรดให้ดินชุ่มไว้แบบนี้ต้นมันยังชื้นอยู่ตลอด บ่นั้นมันสิหักคอหักพับลงแบบนี้แล้วก็สิเป็นแบบ แห้งๆนะคะเป็นแห้งๆหักพับลงต้นกล้ามันก็สิตายได้ มันเหลือเด้นี่ซุมนี้เหลือ อืม คลิปนี้บุ๋มมาส่ำนี้ล่ะค่ะ มาอัปเดตให้เบิ่งโอ้สร้างบ่อยู่ไกลๆแน่เนาะผู้ใดก็ได้เนาะมาแบ่งเอาไปปลูกแหน่มันหลายโพด แต่ขี้ย้านแต่ว่าย้านแต่ว่าบ่พอเป็ดกินเกลี้ยงหลาย ก็ปลูกเอาอนุบาลไว้ถ้าปลูกซ่อมพร้อมนะคะบัดนี้ปลูกอ้อมบ้านเลยบ่มีหม้องฮอดดินสิปลูกบ่มีฮอดหม้องสิวางกระถาง เนี่ยคลิปนี้บุ๋มมาส่ำนี้ล่ะพี่น้องเฮ้ยถ่ายรูปไปก่อน มุมนี้คืองามแท้ ผมไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์ค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ